เงินที่ได้มาจากการขายกีตาร์ มาทำทุนประกอบอาชีพสุจริตได้ไหม พี่น้องฟังให้ดีนะครับคำถามนะ เงิน ที่เราได้มาจากการขายกีตาร์ กีตาร์พี่น้องรู้จักนะกีตาร์ที่เขาดีดหรือเครื่องดนตรีนั่นแหละ กีตาร์นั้นในหลักวิชาฟิก เป็น อุปกรณ์ที่ไม่ฮาลาลในการซื้อขายไม่ฮาลาลในการละเล่น ไม่ฮาลาลซื้อไม่ฮาลาลขายเล่นก็ฮาราม มันเป็นเครื่องดนตรีของศาสนิก อื่นเขา ไม่ใช่ของเรา เลยการซื้อขายเครื่องดนตรีเช่นกีตาร์นั่นแหละจะฮุกกลมไม่ซอ และก็ฮารามด้วยนะ ทีนี้เมื่อเราขายกีตาร์ ก็มีคนซื้อแหละ อ่า ทีนี้ได้เงินมา จะหนึ่ง หนึ่งลูกหรือสองลูกหรือสิบลูกก็แล้วแต่แหละ เอาเงินส่วนนั้นมาทำทุนทำธุรกิจหรือค้าขายสิ่งที่ถูกหลักศาสนาท่านถามว่าได้หรือไม่ ไม่ซอเอาทุนฮารามมาทำของฮาลาลไม่ซอนะครับ อ่าจะฮุกกลมไม่ซอ ที่ผมตอบนี้คือไม่ซอตามหลักศาสนา ไม่ใช่ว่าผิดกฎหมายประเทศไทยนะไม่ใช่นะ ท่านต้องฟังให้เข้าใจนะ ในหลักศาสนาคือไม่ซอ เหมือนกับไม่ซอซื้อขายเหล้าขายเบียร์นั่นแหละอ่าแต่มันไม่ได้ผิดกฎหมายการขายเหล้าขายเบียร์ไอ้ในเรื่องของกฎหมายแต่ผมพูดตอบในหลักชะรีอะห์ อ่าพี่น้องต้องเข้าใจตรงนั้น ทีนี้เมื่อไม่ซอ เราเอาไปทำทุนอยู่ดีสมมุติ มันงอกเงยขึ้นมา ไอ้ที่งอกเงยมันก็ฮารามตามนั่นแหละทำไมทำไมล่ะ อัลวาซาอิลูฮุกมุลมะกอซิด อ่า จะฮุกกลมเหมือนกับแม่ของมันและนี่กับมันจะกับต้นขั้วของมันและวาซาอิลของมันฮุกกลมเดียวกับมะกอซิด เช่นเดียวกันเราแอบขโมยวัวคนอื่นตัวหนึ่งไปแอบขายราคาสามหมื่นสมมุตินะครับ วัวตัวโต ปกติเขามาขอซื้อแล้วห้าหมื่นเจ้าของเขาไม่ขายด้วยเจ้าของจะขายเจ็ดหมื่นนู่น ไอเราเนี่ยนะแอบไปขโมย ก็ขายถูกๆสามหมื่น เขาเห็นวัวงามตั้งสูงใหญ่ อ่าเขาก็จ่ายตังไปสามหมื่นเราก็ได้ตังมาสามหมื่น เราก็เลยเอาตังสามหมื่นนี่แหละไปซื้อสามล้อพ่วงกันหนึ่งหมื่นห้า ซื้อกิโล ลูกหนึ่งหกร้อย ไอ้ที่เหลือนั่นน่ะอ่ะเราก็ไปซื้อปลาทูมั่ง ปลาตาโตมั่งปลาลังเขียวมั่ง สองสามสี่ห้ากระบะตั้งบนสามล้อพ่วงแล้วก็เร่ขาย ทำแบบนั้นผ่านไปปีสองปีสามปีเงินจากเดิมต้นทุนสามหมื่นป่านนี้เป็นสามแสน เงินนั้นฮารามหมดทั้งสามแสนนั่นแหละ อ่านั่นแหละ นั่นแหละที่ผมบอกว่าไม่ซอกและไม่ฮาลาล เอาต้นทุนที่ฮารามในการดำเนินธุรกิจที่ฮาลาล เข้าใจนะครับ ท่านจะทำหรือไม่ทำนะเรื่องของท่านแต่ท่านถามผมก็ต้องตอบตามวิชาการ วิชาการอย่างนี้ผมจะตอบอย่างอื่นไม่ได้ ผมก็ต้องตอบอย่างนี้ เพราะทุกคำตอบมันต้องชัดเจนและต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะกับอิบารัตกิตาบ ไม่ใช่ไปตอบมั่วกิตาบว่าแบบอื่นเราไปตอบอีกแบบอื่นเราไม่เอาแบบนั้นนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อ่าเลยในยุคสมัยปัจจุบันนี้เป็นยุคที่ค่อนข้างจะมั่ว เลยเราเรียนกิตาบอุลามะให้ชัดเรียนให้ดีจำให้แม่น ฟัตวาที่ไม่เหมือนกับกิตาบอุลามะ พี่น้องทิ้งเสียอย่าไปใช้เด็ดขาด อ่า ไม่ว่าสิ่งที่เขาฟัตวาว่าอาหารเครื่องดื่ม ในงานเมาลิดบาปหนักแรงกว่าการทำซินา คนสมัยเนี่ยสัปปะลังเคนักวิชานักวิชาโกงเขาเรียกไม่ใช่นักวิชาการ อ่าอุลาแมวเนี่ยไม่ใช่อุลามะเนี่ย ฟัตวาแบบนั้น ถามว่ามีในกิตาบอุลามะสมัยก่อนเขียนไหม ไม่มี มีในหะดีษบอกแบบนั้นไหมไม่มีมีในอัลกุรอานบอกแบบนั้นก็ไม่มี เราวาญิบต้องทิ้งคำพูดนั้นอย่าไปใช้เด็ดขาด อ่า คุณไม่เอาไม่อยากจะทำคุณก็เงียบและไม่ต้องทำ คนอื่นเขาจะทำก็เขาทำไปหลักฐานกันลุยเยอะแยะตะแปะสมด แต่คุณมีอคติกับเมาลิดจนกระทั่งไปฟัตวาหนักฮารามบาปใหญ่ถึงขั้นกินอาหารในงานเมาลิด อ่ะร้ายแรงกว่าการผิดประเวณีทีเดียว นั่นคือความซาดิสของฮุกกลมท่าน ท่านถูกยิวปั่นหัวซะแล้ว เพราะไม่มีในกิตับสักเล่มหนึ่งที่บอกเช่นนั้น อ่าเนี่ยผมยกตัวอย่างในบรรดาเป็นร้อยเป็นพันมัสอะละห์อันจอมปลอมที่หลอกคนอาวามจนคนอาวามหลายคนที่เสียชีวิตในสภาพที่ถูกหลอก อ่าและไอ้จอมหลอกนั้นก็ตายแล้วคนหนึ่งนะเพิ่งตายไม่กี่วันมานี่ อ่า นั้นนั้นนั้นคนหนึ่งจอมหลอก ถ้าเราเกิดมาเป็นคนมีความรู้พิเรนแบบนั้น ฟัตวาพิเรนแบบนั้นฉีกเหงือกแบบนั้น เอ๊ะ ผมว่าเกิดเป็นจิ้งหรีดดีกว่า เกิดเป็นจิ้งหรีดที่ร้องงองแงงงองแงงงองแงงกลางคืนนั้นยังดีกว่าอีก เพราะอย่างน้อยมันไม่ถูกสอบสวน แต่เราดิที่ไปฟัตวาบ้าบ้าฉีกเหงือก ฉีกอิจมะอุลามะฟัตวาใช้สมองคิดเองน่ะ ใครกี่คนที่เชื่อเราบาปเหล่านั้นเข้าบัญชีเราหมด ของตัวเองก็แบกไม่รอดแล้ว นะเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ อย่าเด็ดขาดพี่น้อง เพราะฮุกมศาสนานั้นอุลามะเขาทำเสร็จมาแล้วพันกว่าปีไม่ใช่เพิ่งมามีในสมัยนี้ เลยฮุกมแปลกๆพิลึกพิลั่นในสมัยนี้ต้องระวังนะครับ อ่าเพราะที่ผ่านมาเป็นบทพิสูจน์เป็นตัวการันตีแล้วว่า วิชาการปลอมฟัตวาปลอมฟัตวาตอแหลมีอย่างดาดดื่น นี่อันตรายครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านฟัตวาวิชาฟิกฟัตวาวิชาอากีดะห์ปลอมเยอะแยะเสมอ เลยให้พี่น้องที่ต้องการความชัดเจน ท่านอยู่ใกล้กับผู้รู้คนใดท่านพยายามเรียนกับเขาให้ชัดเจน เพราะศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ชัดเจนไม่ใช่ศาสนาที่คลุมเครือ อ่า คิดว่าน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับจากคำตอบที่ผมตอบไปและสิ่งที่ผม อธิบายเพิ่มเพื่อจะให้ข้อเตือนข้อระวังกับท่านทุกท่าน ในความเป็นมุสลิมเราในบางครั้งเราก็โกรธบางคนบางครั้งเราก็เกลียดบางคนแต่ในความโกรธในความเกลียด มันก็ยังแอบแฝงด้วยความห่วงใย อ่า แอบแฝงด้วยความห่วงใยไม่อยากจะให้ต้องลงไปทนทุกข์ทรมานในนรก อ่านั่นคือความเป็นห่วงเป็นใย อ่าในความโกรธบางทีมันจะดีดหูสักทีอ่านั่นคือในความโกรธ แต่ในความห่วงใยในฐานะเป็นมุสลิมด้วยกันนั้นไม่อยากจะให้ท่านไปลิ้มลองจุดนั้นเลย อ่าเพราะไฟนรกเนี่ย มันร้อนกว่าไฟที่เราหุงต้มถึงเจ็ดสิบเท่า ไม่ใช่ธรรมดา อ่า อ่า